ค่ะวันนี้แม่ยุพามาทำบีบีโกครั้งแรกเลย
ค่ะ
จากตอนแรกมาหน้าเป็นยังไงคะแม่
หน้ากร้านค่ะ หน้าแก่ค่ะ <chuckles>
<laughs> คือจะกร้านแล้วก็กรำแดดเนาะแล้วก็ริ้วรอยเยอะเลยเนี่ยพอ่เราเติมเมโสหน้าใสให้ใส่วิตามินนะคะฝังวิตามินไปไว้ใต้ผิวแล้วตามด้วยบีบีโกตอนนี้ดูหน้าแม่นะคะแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ค่ะใช ค่ะ 56 ค่ะ
แม่ happy และพอใจไหมคะกับการทำครั้งแรก
พอใจมาก ประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ
ทำแก้มชมพูและปากชมพูให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นี
เห็น่ไหมคะ
ต่อไปล้างหน้าเสร็จนะคะทากันแดดออกจากบ้านได้เลยชีวิตง่ายเลยไหมแม่
ง่ายมากค่ะ
แต่อย่าลืมมาทำอีก2สัปดาห์นะ2สัปดาห์ต่อเนื่อง3 ครั้งหลังจากนั้นนะคะเดือนละครั้งก็พอแล้วนะคะสำหรับหน้าเมโสหน้าใสบวกบีบีโกลฉ่ำเงาวาวเป็นสาว
ต่อครั้ง เกาหลี <chuckles>
แนะนำเลยนะคะที่สถาบันไหนนะคะแม่
The Magic Academy ค่ะ
ค่ะแล้วก็ศาสตร์นวดแม่มดของเราด้วยนะคะแม่ยุพาเองนะคะในอนาคตก็จะกลายเป็นคุณหมอแล้วนะคะกลายเป็นคุณหมอรับดูแลเขตไหนอยู่คะแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นครปฐม สามพรานค่ะ
นี่ Delivery ด้วยไหม
ดิลิเวอรีด้วยค่ะ
นะคะวันนี้แม่ยุพาสวยนะคะลืมอายุไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณก็สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้ติดต่อพวกเรามาค่ะแล้วก็ติดต่อแม่ยุพาปักหมุดที่นครปฐมนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ